ครับพี่น้องกราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับที่ติดตามให้กำลังใจช่องอิสานบ้านน้อยจารย์บอยคือเก่าครับ พี่น้องติดตามลูกอ๊อด5 มื้อเด้อพี่น้อง โอ้ หมด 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 5 มื้อครับผม เบิ่งครับ นี่ เอาลง 10 คู่ครับ ลูกอ๊อดเพาะ นี่เด้อ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ เห็นบ่น้อครับ นี่ ครับ ลูกอ๊อดเพาะวันที่ 4 ครับผม ฟักตัววันที่ 4 นะครับ นี่ครับ เช้าวันที่ 4 ผสมวันที่ 3 ครับผม นี่ ผสมวันที่ 3 เมษายนนะครับ วันที่ 4 ก็ยามเช้าก็ออกเป็นตัวครับ นี่ครับ บางตัวก็ออกตั้งแต่วันที่ 3 แล้วครับ แต่ว่ายังบ่สมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่ โอ้ พุ้นน่ะ อ่อนซ้อนครับ โอ้ ไกลเนี่ยครับพี่น้อง ซูมบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวเบิ่งตัวไกลๆ กับพ่อครับพี่น้อง นี่ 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 เบิ่งตัวไกลๆ นำผมนี่ 5 มื้อเด้อพี่น้อง นะครับ 5 มื้อ ให้หัวอาหารสองรอบแล้วครับ ให้หัวอาหารสองเช้าครับ เช้ามื้อวานกับเช้ามื้อนี้ เดี๋ยวตอนแลงสิให้อีกครับ นี่ ใส่วิธีการนะครับ พี่น้องเบิ่งครับ เพิ่มน้ำครับนี่ เพิ่มน้ำขึ้นแล้วก็ ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเด้อครับนี่ บ่ทันได้เปลี่ยนน้ำเลย นี่ครับ อ่อนซ้อนครับ เอาลง 10 คู่ครับผม ตัวแม่ 10 นะครับ ตัวผู้ประมาณเกือบ 15 ตัวครับ นี่ครับ ทุกคลิปจารย์บอยเฮ็ดให้เบิ่งเบิดแล้วครับผม ตอนนี้ก็มาติดตามด้วยกันครับ โอ้ เนี่ยบ่ค่อยเห็นนะพี่น้องเนาะ มันไกลเนาะ ครับ นี่ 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 ตัวน้อยๆ ครับ 5 มื้อครับ ให้หัวอาหารสองรอบครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ให้น้ำนิ่งก่อนครับ นะครับ ให้ออกซิเจนในน้ำมันอยู่เต็ม เขาเรียกหยังก็ ให้มันปรับสภาพออกซิเจนก่อนครับ จั่งสิให้หัวอาหาร จารย์บอยลากน้ำบาดาลครับ จากบ้านมาครับ เพราะน้ำไอ้โซลาร์เซลล์อยู่ในสระนี่ น้ำขุ่นแฮงครับพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานนี่น้ำขุ่นแฮง นี่ครับ โอ้ย อ่อนซ้อนหลายครับพี่น้อง นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามให้กำลังใจแหน่เด้อครับพี่น้องครับ ช่องอิสานบ้านน้อยครับ ทั้งช่องแดงครับ ช่องยูทูบ แล้วก็ช่องน้ำเงินนะครับ ช่องน้ำเงินกับอิสานบ้านน้อยคือเก่าครับพี่น้อง จารย์บอยก็เฮ็ดเพจขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการให้ความรู้กับพี่กับน้องคือเก่าครับผม เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ นี่ลูกอ๊อด 5 วันครับ 5 มื้อก็ถือว่าคักแล้วพี่น้องนะครับ หลายเลยพี่น้อง เดี๋ยวยามคืนเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีกครับ นี่เบิ่งทางพี้เด้อ เดี๋ยวยับมาทางนั้น มันยืนบ่ได้ครับ มดหลายแฮง เดี๋ยวนะ ย่างพี้ พอดีฝนครับ มันลงพอดีมดมันก็มาอยู่ เห็นมึงเด้อ ผมสิถ่ายจากขอบบ่อฝั่งนี้ครับ นี่ครับนี่ เบิ่ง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 ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยเหลื่อมซ้ำบัดนี้ เหลื่อมอาทิตย์ครับ โอ้อยากให้พี่น้องมาเห็นนำกันดิ หลายแฮงครับนี่เอาสิไป เบิ่งแต่ข้างหม่องมันเบิ่งได้ครับผม แต่ลูกอ๊อดซุหม่องมีท่อกันเบิด เบิ่งเด้อ เบิ่งเบิ่งครับจักหลายบ่หลายเบิ่งจ้ะ อื้อเบิ่งครับ อุ้ยหมดกัดหมดกัด โอ้ หมดหมด คักขนาดพี่น้องเบิ่ง ครับเดี๋ยวค่ำๆมาให้หัวอาหารนำกันครับฝากติดตามมาเด้อพี่น้องครับ เป็นกำลังใจช่องอิสานบ้านน้อยครับจันบอยคือเก่าล่ะพี่น้อง ครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับสวัสดีครับ